การเพิ่มการสั่นสะเทือนของดาวเคราะห์โลก การเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษย์ เราอยู่ในการเคลื่อนไหวของเวลาและพื้นที่นี้เพื่อช่วยรักษาโลก ฟื้นฟูตัวเองและปรับดาวเคราะห์โลกแม่ไกอาของเราให้มีความถี่การสั่นสะเทือนที่เฉพาะเจาะจง วิญญาณที่ฉลาดกำลังก่อตัวขึ้นในความเป็นจริงบนโลกสามมิตินี้พวกเขามักเกิดในครอบครัวที่ขัดแย้งกัน และเติบโตในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายเพื่อนำจิตสำนึกที่เป็นตัวเอกของพวกเขาออกมาและยกระดับผู้ที่อยู่ล้อมรอบพวกเขา ด้วยวิธีนี้ในที่สุดโลกจะเพิ่มความถี่และได้รับการสถาปนาขึ้นใหม่เป็นท่าเรืออิสระสำหรับการแสดงออกและการเผชิญหน้าของจักรวาล แล้วที่แห่งนี้จะเป็นอาณานิคมอินเตอร์กาแล็กซี เมื่อถึงเวลาคุณก็จะมีความรู้สึกมีจิตสำนึกที่สูงส่ง มีความสามัคคีจะเป็นแบบแผนสำหรับการดำรงอยู่ของมนุษย์ ร่วมมือกันสามัคคีกันและสร้างโอกาสที่มากขึ้นสำหรับทุกคน สิ่งเดียวกันกำลังเกิดขึ้นในระดับสากล โลกเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญในการเปลี่ยนแปลงในกาแล็กซี่และจักรวาลนี้ ดังนั้นนี่คือสาเหตุที่เรื่องราวนี้ดำเนินไปเป็นเวลานาน เมื่อโลกแม่ไกอาผ่านการเปลี่ยนแปลงของเธอ พลังงานจิตที่ผสมผสานกันของมนุษย์หรือผู้อยู่อาศัยของโลกในฐานะจิตสำนึกของโลกจะส่งข้อความของกระบวนการเปลี่ยนแปลงของโลก ซึ่งในที่สุดจะสั่นสะเทือนที่ออกมาอย่างสั่นสะท้าน จะสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในการที่โลกและสิ่งมีชีวิตทั้งหมดรับรู้ความสวยงามนี้ของดาวเคราะห์ของเรา เรามีความตั้งใจที่จะให้มุมมองที่กว้างขึ้นเกี่ยวกับกระบวนการนี้แก่คุณ และปล่อยให้มรดกที่เป็นตัวเอกของคุณ ไม่ว่าจะเป็นชาวดาวลูกไก่เพนอาเดียน ชาวอาร์คทูเรียน หรือชาวไลเรียนสร้างแรงบันดาลใจให้คุณมีความรับผิดชอบ กล้าหาญรักและมีความเมตตามากขึ้น บรรพบุรุษของจักรวาลของคุณนั้นใหญ่กว่า ซับซ้อนกว่าและครอบคลุมทุกอย่างมากกว่าที่คุณรู้จักในปัจจุบันมาก จดจำบรรพบุรุษของคุณและค้นพบความจริงโบราณ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดสามารถถูกมองว่ามันเป็นเกมที่สนุกในการเล่น แท้จริงแล้วมันเป็นเกมที่อาจกลายเป็นเกมที่ยากได้หากใครหรือผู้ร่วมเล่นไม่เล่นด้วยกฎแห่งจิตวิญญาณแห่งสวรรค์แต่สิ่งสำคัญคือคุณต้องรู้ว่าสิ่งชั่วร้ายในช่วงเวลาที่มืดมนหรือตอนจบที่เลวร้ายบางอย่างมีที่ในระดับการสั่นสะเทือนต่ำเท่านั้น แต่ในระดับอื่นไม่มีสิ่งดังกล่าว เรื่องราวการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ของมนุษย์นี้เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตทางช้างเผือกทุกประเภทที่รวมตัวกันบนโลกในเวลานี้ หลายคนมาที่นี่เพื่อจัดการกับกรรมของตัวเองเพื่อให้พวกเขาเติบโตต่อไปในวิวัฒนาการของพวกเขาหรือค้นหารูปแบบใหม่ของพลังงานและความหมายของชีวิต พวกเขาต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ารูปแบบอื่นๆของชีวิตในจักรวาลนี้มีอิสระมากเท่าที่พวกเขาต้องการ ตัวอย่างเช่นเป้าหมายของภารกิจเพนอาเดียนเกี่ยวข้องกับการหาวิธีเอาใจโลกแม่เทพธิดา เนื่องจากเป็นโลกแม่ไกอาที่เราทุกคนเชื่อมโยงและทำงานเพื่อการเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ พวกเขาจึงอยู่ที่นี่เพื่อช่วยเรา มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นในโลกปัจจุบัน คือ สงครามวิกฤตเศรษฐกิจและภัยพิบัติธรรมชาติปรากฏการณ์ทุกประเภททำให้ผู้คนสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับโลกนี้ในขณะที่ความเข้าใจของโลกความเป็นจริงนั้นกำลังเลื่อนลอยออกไป เข้าใจว่าทุกอย่างเป็นไปตามลำดับของพระเจ้า ยุคสมัยกำลังเปลี่ยนไปและมันไม่ใช่สำหรับคุณที่จะตื่นตระหนกกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นถึงเวลาที่คุณจะรู้สึกเบิกบานใจในตัวคุณเวลาที่คุณรอคอยถึงเวลาตื่นแล้ว ฉันต้องการเตือนคุณว่าเราคือครอบครัวแห่งแสงของคุณและอยู่เคียงข้างคุณในการแสวงหาอิสรภาพของโลกนี้ ในฐานะคนงานนักรบและทูตแห่งแสงคุณแต่ละคนมีความสามารถในการดึงความถี่แสงเข้าสู่ร่างกายของคุณและส่งไปทั่วโลก ด้วยวิธีนี้โลกเองซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตและการสั่นสะเทือนสามารถเคลื่อนที่จะผ่านการเปลี่ยนแปลงของเธอและเข้าสู่วงจรชีวิตใหม่พวกคุณบางคนกลายเป็นหินคิดว่าโลกกำลังถูกปนเปื้อนและก่อให้เกิดมลพิษและจะตายแต่โลกแม่ไกอาเป็นปัญญาและพลังงานที่บริสุทธิ์และเธอจะผ่านกระบวนการนี้และเติบโตอีกครั้ง เหตุการณ์ที่ดูเหมือนน่ารังเกียจและยากทั้งหมดจึงสร้างความแตกต่างและโมเมนตัมที่จำเป็นในการเคลื่อนย้ายและช่วยกระตุ้นผู้คน เจ็ดพัน ล้านคนบนโลกให้เปลี่ยนแปลงและตื่นขึ้น คุณต้องเป็นตัวอย่างของกระบวนการนี้เป็นความเปลี่ยนแปลงที่คุณต้องการเห็นในโลกคนอื่นๆจะเห็นว่าคุณมีความมั่นคงมีพื้นฐานมีความรักและทำงานในนามของสันติภาพและพวกเขาจะต้องการติดตามคุณในการเดินทางสู่สวรรค์ คุณกำลังทำงานที่มีพลังมากในฐานะสมาชิกคนหนึ่งของครอบครัวแห่งแสงสว่าง คุณกำลังนำยุคแห่งความคิดที่เป็นหนึ่งเดียว นั่นคือยุคทอง เนื่องจากคุณสามารถรับคลื่นที่ส่งมาจากมิติที่สูงกว่าได้ คุณจะเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงของดาวเคราะห์โลกดวงนี้ขึ้นอยู่กับพลังแห่งจิตใจของคุณ การปฏิวัติจิตใจนี้กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วทั่วโลก สำหรับตอนนี้เราอาจกำลังเอาชนะข้อจำกัดทางวัฒนธรรมและขอบเขตของชาติ แต่ในไม่ช้าเราทุกคนจะมีมุมมองที่กว้างขึ้นและดำเนินการค้นหามิติจากน้อยไปมาก และจำไว้ว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวพระเจ้าอวยพรให้ทุกคน เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงของคุณ เราคือสหพันธ์กาแล็กติก อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแล็กติก แปลโดยบูสเดย์